อะไรนิ่มๆ เฮ้ย งูโอ้โห สวัสดีครับเพจ Mister Vray Gadget and Review นะครับ วันนี้ผมได้รับกล่อง Mi Stery Box จากทาง Xiaomi มาอีกแล้วนะครับ รอบนี้ผมคิดว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษแน่นอน เพราะว่าเมื่อวานนี้มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Ecosystem ไปหมาดๆนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของภายในกล่องกันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์จากทาง Xiaomi บ้างนะครับ โอเค เรามาดูภายในกล่องกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ว้าว นั่นไงว่าแล้ว Mi ที วี Stick นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Full เอช ดี แล้วก็รีโมทสั่งการผ่าน Google Assistant ได้นะครับจำจริงๆ ผมว่าเรามาเริ่มแกะกล่องดูกันดีกว่านะครับ ง่ายๆเลยฟึบ นี่ข้างใน มีอะไรบ้างนะครับ เปิดเข้ามานะครับ เราจะพบกับอุปกรณ์ต่างๆ อยู่ด้านในนะครับอันนี้เป็นคู่มือนะครับผม Mi ที วี Stick นะครับ ในนี้ก็จะมีเกี่ยวกับการใช้งานต่างๆ นี่เป็นอะแดปเตอร์นะไว้สำหรับต่อไฟเลี้ยงเข้ากับเจ้า Mi ที วี Stick นั่นเองนะครับ Micro ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มีรีโมท มีปุ่ม Google Assistant นะ แล้วก็ปุ่ม Netflix ปุ่มสั่งการควบคุมต่างๆ เดี๋ยวค่อยไปดูการใช้งานกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า นี่ครับพระเอกของเรานั่นเองนะครับผมเจ้า Mi ที วี Stick ขนาดเล็กมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทียบขนาดให้ชมกันว่ามันเล็กแค่ไหนนะครับ ลองเทียบขนาดกับไฟแช็กดูนะครับ เห็นไหม เล็กดีฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ไว้สำหรับต่อเข้ากับทีวีนะครับ เป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี ใช้สำหรับ ต่อ สาย Micro ยู เอส บี ที่เขาแถมมาให้เพื่อทำการต่อเป็นไฟเลี้ยงตัวเจ้า Mi ที วี Stick ตัวนี้นั่นเองนะครับ ต่อเข้าไปปุ๊บประมาณนี้ แล้วก็เอาหัวด้านนี้เนี่ยเสียบเข้ากับ ตัวอะแดปเตอร์ power นะครับ ตัวของรีโมทเนี่ยใช้ถ่านแบบ สาม เอ นะครับ สองก้อนด้วยกัน โอเค แล้วนี่ก็คือของทั้งหมดภายในกล่องนะครับของเจ้า Mi ที วี Stick นั่นเองนะครับ เรามาเริ่มใช้งานเจ้า Mi ที วี Stick ตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับถ้าทีวีท่านไหนเนี่ยมีพอร์ต ยู เอส บี อยู่สามารถที่จะเสียบสายเพื่อทำการต่อเป็นไฟเลี้ยงก็เสียบไปที่ พอร์ต Micro ยู เอส บี ได้เลยนะครับ ปั๊บแบบนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปที่ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ของท่านได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดทีวีดูนะครับ ถ้าเกิดทีวีของท่านไหนนะครับที่ไม่มีพอร์ต ยู เอส บี เพื่อเป็นการต่อไฟเลี้ยงเข้าไปยังเจ้า Mi TV Stick นะครับ ก็สามารถใช้วิธีต่อเข้ากับอะแดปเตอร์นะครับ เพื่อทำการจ่ายไฟเข้าไปยัง Mi TV Stick ได้นะครับ เราไปดูหน้าเมนูแล้วก็ไปเริ่มการใช้งานกันดีกว่าครับ เรามาดูการควบคุมผ่านรีโมทของ Mi TV Stick กันก่อนดีกว่านะครับ ตัวของรีโมทเนี่ยเขาจะมีปุ่มควบคุมบนรีโมทมาให้เนี่ยถือว่าครอบคลุมการใช้งานเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีทั้งปุ่มเปิดปิด on off นะครับ ปุ่ม Google Assistant สั่งการด้วยเสียงตรงนี้ แล้วก็เป็น joystick นะครับในการควบคุมนะครับในเรื่องของเกมนะครับรวมไปถึงการพิมพ์ภาษาต่างๆ มีปุ่มเรียกแอป ปุ่ม back นั่นเองนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Home ตรงนี้นะครับ ปุ่มลัดนะครับ เข้าไปยังแอปพลิเคชันที่เขาเนี่ยทำการแนะนำมาก็จะเป็นแอป Netflix แล้วก็เป็นแอป Prime Video นะครับ รวมไปถึงมีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อทำการเปิดเครื่องมาแล้วนะครับ เขาจะให้เราเนี่ยทำการจับคู่นะครับเข้ากับรีโมทของ Mi TV Stick นะครับ ด้วยการกดปุ่ม สอง ปุ่มนี้ให้กดพร้อมกัน แล้วก็ชี้ไปที่ทีวีนะครับ ก็ทำการจับคู่กับรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้เราทำการเลือกภาษานะครับที่เราต้องการได้เลยนะครับ เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็เลือกภูมิภาคนะครับ เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ เสร็จแล้วกดตกลง แล้วก็รอสักครู่นะครับ ต้องการตั้งค่าทีวีด้วยโทรศัพท์ Android อย่างรวดเร็วหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการตั้งค่าทีวีด้วยโทรศัพท์ Android อย่างรวดเร็วเนี่ย จะทำการซิงค์ข้อมูลบัญชี Google นะครับ รวมไปถึงข้อมูลทุกอย่างเลยเกี่ยวกับการใช้งานของบัญชี Google เนี่ยเข้าไปยังทีวีให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ว่าหน้าที่นี้เนี่ยผมขอใช้เป็นแบบแมนนวลก่อนนะครับ ข้ามไปก่อน แล้วก็ไปกดเลือก Wi-Fi นะครับ ในการกดภาษาเลือกปุ่มบนรีโมทก็เนี่ยฮะเลื่อนนี่เห็นไหม เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนขึ้น เลื่อนลงใช้ปุ่มกลมๆตรงนี้เพื่อทำการเลื่อน cursor ได้นะครับ อ่ะ มาหน้านี้เขาก็จะให้เราลงชื่อเข้าใช้นะครับ ผ่านบัญชี Google ที่เรามีอยู่นะครับ ตรงนี้แนะนำให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ เพราะว่าเขาจะ sync กับบัญชี Google ของเราทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประวัติการเข้าชม YouTube การเข้าใช้ข้อมูลต่างๆของ Google Play Store นะครับ ก็แนะนำให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ใช้โทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ อันนี้แล้วแต่นะครับ ผมใช้เป็นรีโมทแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Google ของท่านได้เลยนะครับ หลังจาก Sign in Google เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาหน้าในเรื่องของข้อกำหนดในการให้บริการนะครับ นู่นนี่นั่นก็ให้เลือกเป็นยอมรับไปนะครับ ต้องการเปิดตำแหน่งไหม เปิดเลยครับ ใช่ ปรับปรุง Android ใช่ อะไรก็ว่าไปนะครับ ติดตั้งแอปเพิ่มเติมนะครับ อันนี้จะเป็นแอปแนะนำนะครับอ่ะลองดูแล้วก็กดต่อไปนะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปจาก Google Play Store ได้นะครับ มี Chromecast แบบ Built-in ด้วยนะครับ ช่วยให้เราเนี่ยทำการ cast ภาพจากโทรศัพท์มือถือไปยัง Mi Stick ที วี ได้นะครับอ่ะตกลงยอมรับอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคก็เข้ามาที่หน้าการใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองทำการสำรวจนะครับตัวของระบบกันก่อนดีกว่านะครับ หน้าเมนูเนี่ยเขาจะมีส่วนประกอบอยู่ทั้งสิ้น หนึ่ง สอง สาม สาม ส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนแรกก็คือเป็น Google Assistant นะครับในการสั่งการด้วยเสียงนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เนี่ยกดปุ๊บ พูดอะไรมันก็จะขึ้นมานะครับ <laughs> ก็จะลิงก์เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ กดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีดาวน์โหลดแอปเพิ่ม ดาวน์โหลดเกมเพิ่มนะครับ รวมไปถึงแอปที่มีการติดตั้งมาให้ก่อนหน้านี้แล้วภายในเครื่องนะครับ โหลดเกมเพิ่มก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในส่วนของการโหลดแอปเพิ่มก่อนดีกว่า อ่ะ เข้ามาปุ๊บ มีเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าแอปจะมีน้อยนะครับ ดูดูไปก็ถือว่าเยอะดีนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีหมวดหมู่ของแอปให้นะครับ เป็นหมวดหมู่แบบความบันเทิงนะ เดี๋ยวลองกดเข้าไปดู ติดตั้งได้มี True ไอ ดี ที วี Red Bull ที วี นะครับ ลูกทีวี มีช่องเจ็ดนู่นนี่นั่น บักกะดู โอ้ยเยอะแยะมากมายนะครับ ดูกันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียวนะครับ เยอะมาก เพลงและเสียงนะครับ มี Spotify มี Leo มี Deezer ให้นะครับ มีจุกนะ หลักๆก็ถือว่าใช้ได้นะครับ การเล่นและตัดต่อวิดีโอคืออะไรเอ่ย น่าเป็นพวกแอปที่ใช้ในการเล่นวิดีโอนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นพวก Tool หรือเป็นพวกเครื่องมือนะครับ คีย์บอร์ด อันนี้กรณีของการต่อคีย์บอร์ดบลูทูธเข้าไปนะครับ Google App นู่นนี่นั่นนะครับ มีไลฟ์สไตล์เยอะแยะเลยนะครับ เพียบกีฬานู่นนี่นั่นโอ้เยอะแยะครับ มีช่องมวยปล้ำด้วย ว้าว ดูบงดูบอลผมว่าน่าจะมีอยู่นะ ประสิทธิภาพการทำงานนะครับ อ๋อ มี Home Launcher ด้วยนะครับ Solid Explorer นะครับ กรณีที่จะติดตั้งนะครับ เป็นพวกไฟล์ เอ พี เค นู่นนี่นั่นก็ลองดูนะครับ
แอปพลิเคชันก็ถือว่ามีเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีแอปเล่นนะครับ แอปมีเพียบเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมลองไปดูในส่วนของการโหลดเกมนะครับ
โอ้โหมาเพียบเลยนะครับ อ่ะ Google Play Game นู่นนี่นั่นนะครับ ถ้าเกมไหนมันไม่รองรับกับเกี่ยวกับการเล่นทีวีเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับว่าเล่นกับทีวีไม่ได้นะครับ ผมจะลองเอาเป็นเกมง่ายๆดูแล้วกันครับเดี๋ยวมันจะโหลดนาน เอาอะไรดี Beat Buggy Racing นะครับ ดูว่าเล่นไหวไหมนะครับก็เป็นเกมนี้ น่าจะใช้รีโมทในการควบคุมได้นะครับกดติดตั้งได้เลยนะครับแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเมื่อทำการโหลดเกมเสร็จแล้วเราไปลองเล่นเกมกันดูครับว่าเล่นอย่างไรได้บ้างนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับเดี๋ยวลองเล่นดูครับ เล่นเกมได้ นี่ กดควบคุมก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม กดซ้ายขวาครับบนรีโมทนะ ซ้ายขวาบนรีโมท แค่นี้เอง เฮ้ยกราฟิกโอเคนะเล่นลื่นอยู่นะครับได้อยู่นะ ผมว่ามันได้อยู่นะ นี่ควบคุมผ่านรีโมทนะครับ อ่ะเดี๋ยวโหลด Dead Trigger สองดูนะครับ กดติดตั้ง สำหรับเกมไหนนะครับที่อาจจะควบคุมผ่านรีโมทไม่ได้เนี่ยถ้ามีจอยเป็นแบบบลูทูธเนี่ยก็สามารถที่จะต่อเล่นเกมพวกนี้ได้นะครับ อ่ะเกมเยอะอยู่ครับก็ไปหาจอยบลูทูธมาต่อกันนะครับคิดว่าเล่นไหวอยู่นะครับเล่นเกมนะครับก็คือเป็นเกมที่ไม่ได้ใช้สเปคอะไรมากเนี่ยถือว่าเล่นได้ปกตินะครับแล้วก็ลื่นด้วยภาพสวยด้วยนะครับ โอเคมาลองกดดู YouTube กันดีกว่านะครับ การ search นะครับบน YouTube นะครับกรณีที่ว่าพิมพ์นะครับบางทีข้อความมันยาวเกินไปเนี่ยเราสามารถที่จะกดปุ่ม Google Assistant ตรงนี้ได้นะครับกดแล้วทำการพูดเลยนะครับว่าต้องการหาคลิปอะไรนะครับไทยรัฐทีวี ค่อนข้างแม่นพอสมควรนะครับ สี่ เค วิดีโอ อ่ะ มานะครับมานะครับ เห็นไหม เต็มเลย โอ้คมชัดดีนะครับใช้ได้เลย ตัวระบบเนี่ยมันน่าจะ เลือกให้เราอัตโนมัตินะครับเพราะว่าของเราเนี่ยรองรับเป็นแบบ Full เอช ดี เพียงเท่านั้นนะครับ คมชัดดีนะครับ อ่ะประมาณนี้ YouTube ก็ถือว่าเล่นได้ไม่มีปัญหานะครับโอเคต่อไปเรามาดูการ cast นะครับภาพและวิดีโอจากโทรศัพท์มือถือเข้าไปยัง Mi TV Stick กันดีกว่านะครับกดตรงนี้นะครับทีนึงแล้วก็มันจะมีปุ่ม Cast ด้านนี้นะครับ กดปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นว่า cast ไปยังอุปกรณ์อะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้ Mi TV Stick เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ กดปุ๊บ แล้วก็เห็นไหม ขึ้นไปที่หน้าจอแล้ว อ่ะผมเลื่อนเสียง
การรีวิว แต่ว่าพอมาเป็นรุ่นที่ ห้า ผมคิดว่ามันมีอะไรหลาย ๆอย่างที่หลายวันมาก
นี่
ๆ ถึงแบบ สิบสี่ วันรุ่นเก่าๆใช้ได้ ยี่สิบวันเนาะแต่กับตัว
นี่ โอเค
ตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นการ cast ขึ้นหน้าจอแบบไม่
เขาเคลมไว้ประมาณ
delay เลยนะครับ
แล้วถ้าเกิดใครยังไม่รู้คำตอบ เดี๋ยวมาดูคำตอบในคลิปนี้กันครับ
หรือถ้าจะออกก็กด ตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ยกเลิกการเชื่อมต่อ อ่ะ มันก็จะมากลับมาที่หน้าเมนูของ Mi TV Stick นะครับ ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกแล้วกันครับสำหรับท่านที่กำลังหา Android ที วี นะครับที่มีขนาดเล็กพกพาง่ายๆนะครับสักตัวหนึ่งในการต่อเข้ากับทีวีของท่านเพื่อรับชมสตรีมมิ่งออนไลน์เนี่ยผมแนะนำเลยครับเจ้า Mi TV Stick ตัวนี้ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ขอไปชมซีรีส์ก่อน
One, two, three, four, running around, hustle and bustle.